สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พี่แพรวจะพามารับของฟรี 2 ชิ้นค่ะกับแบบRoblox Community Space นะคะ เริ่มต้นก็เข้ามาใน map กันเลยค่ะ map นี้ไม่ยากเลยนะคะ พอเราเข้ามานะคะ ก็ให้เรานะคะ เดินตามลูกศรไปเลยค่ะ เพื่อเก็บของนะคะ ให้ครบ 4 ชิ้นนะคะ ซึ่งไม่ยากเลยค่ะ ของนะคะก็จะอยู่ใกล้ๆกันนะคะ แล้วก็เขานะคะก็จะให้เราเนี่ยเดินตามลูกศรแล้วซึ่งแบบเราไม่ต้องไปหาเองให้เหนื่อยยุ่งยากเลยนะคะ ตอนนี้พี่แพรวก็ได้ครบชิ้นที่ 2 แล้ว โอเค เดี๋ยวจะไปต่อกันที่ชิ้นที่ 3 เลยนะคะ คลิปนี้พี่แพรวจะมาสอนรับให้ละเอียดเลยนะคะ น้องๆจะได้รับครบ 2 ชิ้นเลยค่ะ ไปต่อกันกับชิ้นสุดท้ายเลยนะคะ ครบ 4 ชิ้นแล้วนะคะ เราก็จะได้รับ บัตรนะคะ เครื่องหมายนะคะ ด้านขวา ล่างนะคะ เรียบร้อยนะคะ แปลว่าเราได้รับของแล้วเรียบร้อยนะคะ ต่อไปพี่แพรวจะพาไปรับของอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ก็ให้น้องๆนะคะ กดเข้าไปที่รถเข็นนะคะ ขวามือเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้น้องๆเลือกคำว่าฟรีที่เสื้อสีขาวดำตัวนี้นะคะ เป็นเสื้อ 3D ด้วยนะคะ นี่กดไปตรงศูนย์โรบัคเลยค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ กดคำว่ารายการอุปกรณ์นะคะ จากนั้นของก็จะเข้าไปอยู่ในรายการแต่งตัวของเราแล้วค่ะ นี่แต่งตัวออกมาก็จะได้ทั้งหมวกแล้วก็เสื้อแบบนี้เลยนะคะ รับง่ายค่ะ